ทุกๆพรรคได้คุยกันว่าจะเลือกพรรคเรียกว่าเป็นพรรคกลางก็คือท่านอาจารย์วันนอร์ขึ้นมาเป็นประธานสภา คราวนี้รองประธานคนที่1ในขณะนั้นก็จะตกเป็นของพรรคที่ได้เสียงอันดับหนึ่งก็คือคุณหมออ๋อง ก็ได้รองเบอร์หนึ่งไปรองที่2ก็ไปของพรรคเพื่อไทยคือท่านพิเชษฐ์แต่เมื่อมีการเปลี่ยนแปลงนะครับว่าเราไม่สามารถจัดตั้งร่วมรัฐบาลกันได้นะครับพรรคเพื่อไทยมาเป็นแกนนำนะครับแล้วพอดี จังหวะที่คุณหมออ๋องก็ได้ออกจากตำแหน่งไปด้วยนะครับในเมื่อเลือกกันใหม่ก็เป็นไปได้ครับก็ มาที่ข้อสรุปครับว่าพรรคเพื่อไทยก็เลยจะต้องกลับไปเป็นรองประธาน สภาคนที่1นะครับเพื่อรักษาสัดส่วนในสภาว่าสมมุติว่าถ้าท่านประธานติดภารกิจหรือว่า อาจจะต้องลาไปประชุมต่างประเทศเป็นบางครั้งเนี่ยครับอย่างน้อยว่ารองประธานท่านที่1ก็ยังคุมเสียงข้างมากในสภาผู้แทนราษฎรนะครับแล้วก็รองประธานสภาท่านที่2ก็เป็นสัดส่วนของพรรคภูมิใจไทยครับ
ไม่มีปัญหาอะไร